นเราเจอ
อืม
แต่ทีนี้ ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นแบบ วงการพระอะค่ะต้องเป็นเกจิหรืออ่าพระดังๆถึงจะบอกว่าเอ๊ะถึงนิพพานแล้วเป็นพระอรหันต์ แล้ว แล้ว พระที่ปฏิบัติอยู่เนี่ย ก็ส่วนมากก็ไม่ได้ก็ไม่ได้เห็นว่าเอ๊ะนิพพานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยสงสัยว่านิพพานของพระที่บวชที่ปฏิบัติอยู่กับที่เราปฏิบัติกับอาจารย์เนี่ยมันเหมือนกันไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะเพราะเรารู้สึกว่าเราทำไมเราถึงง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นิพพานของพระ <coughs> ที่คุณไปฝึกกับพระ <coughs> ท่านพาเราเข้าไปสู่สภาวะนิพพานหรือเปล่า หรือว่าแค่พูดเฉยๆ ไม่ได้พาใช่ไหม ถ้าไม่ได้พาเราเข้าสู่นิพพาน สภาวะนิพพานที่ให้เราเห็นเนี่ยนะคะ จะจะก็หมายความว่ามีแต่คำพูดเท่านั้นเอง มีแต่คำพูด มีแต่ฉลาก มีแต่สมมุติเนี่ย คำพูดมันไม่ใช่ของจริง นะคะ ไม่ใช่ของจริง อย่างคนนะคะชอบมาบอกกับอาจารย์ว่า เนี่ยอาจารย์เนี่ยพระองค์นั้นองค์นี้นะคะ สอนเหมือนกับอาจารย์เลย เพราะท่านพูดถึงเรื่องนิพพาน เหมือนกับอาจารย์ คุณฟังใหม่นะ พระที่พูดถึงเรื่องนิพพานเยอะแยะคุณ ใครจะพูดนิพพานเนี่ยมันได้ทั้งนั้น เพราะนี่คือ เป้าหมายที่พระเจ้าต้องการให้ถึง แต่มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย ที่ผู้พูดถึงนิพพานเนี่ยสามารถพาคนฟัง เข้าถึงสภาวะนิพพานได้ด้วย เพราะนี่คือสิ่งที่อาจารย์ทำ แล้วคนที่จะทำอย่างนั้นได้ คนที่สอนต้องรู้จักนิพพานจริง พอคนสอนรู้จักนิพพานจริงนะคะ อย่างที่อาจารย์บอกเนี่ย สุขใดยิ่งกว่าความสงบไม่มี นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง อาจารย์ก็บอกพวกเรานะคะว่า อันนั้นแค่ฉลากนะ ไม่ใช่ของจริงนะ เดี๋ยวเราจะมาเจอของจริง เดี๋ยวเราจะมาหาของจริงกัน แล้วอาจารย์ก็พาพวกเราปฏิบัติ อ่า เอาสติมาปักที่ฐานนะ ทำอย่างนี้อย่างนี้ อ่า มาปักที่ฐาน แล้วอาจารย์ก็เนี่ยพาพวกเราเนี่ยเดินเข้าไป แต่อาจารย์ต้องทำด้วย คือถ้าอาจารย์นะไม่นั่งพร้อมกับพวกเรานะ อาจารย์พูดไม่ได้เลย อาจารย์พูดไม่ได้ อาจารย์ไม่ซ้ำ คือถึงแม้พูดซ้ำพูดซากในเรื่องเดิมๆ แต่มันไม่ได้ซ้ำซาก มันเป็นของใหม่ ทุกครั้งที่พูด อาจารย์ไม่ได้พูดจากความจำเก่าๆ ไม่ได้พูดจากความจำเก่าๆ ฉะนั้น เวลาที่เรานั่งนะคะ อาตบๆตีๆทุบๆลูบๆเนี่ย อาจารย์ต้องทำกับพวกเรา แล้วในขณะนั้นเนี่ย อาจารย์ก็ใช้ตาใจนะคะ ดู พอดูไปอาจารย์ก็พูดถึงสภาวะนี้เนี่ยนะคะ แล้วพอเนี่ยมันว่างอาจารย์ก็อ่ะพวกเราดูซิ นี่คือสาเหตุที่อาจารย์ต้องถามพวกเรา ต้องสอบอารมณ์ อ่ะพวกเราเห็นแล้วยัง เห็นความว่างแล้วยังนะคะ เงียบๆเนี่ยแล้วยัง พอพวกคุณเห็นคุณก็เนี่ยตะโกนมาเห็น อาจารย์ก็อธิบายต่อ อ่ะไอ้เงียบเงียบว่างๆตรงนี้นะจะใช้ศัพท์ได้สามตัวสงบก็ได้วิมุตติสุขก็ได้นิพพานก็ได้ เห็นไหม คำพูดพวกนี้ถ้าคุณไปดูคลิปนะอาจารย์ก็จะพูดเหมือนกันน่ะคล้ายๆกัน แต่มันไม่ใช่ของเก่าที่อาจารย์พูดจากความทรงจำอาจารย์พูดใหม่ตลอดเวลา เพราะเป็นสภาวะที่อาจารย์กำลังอ่านในขณะนั้นๆซึ่งต่างจากการพูดว่าโอเคนะคะพระเจ้าเนี่ยสอนสอนเรื่องไปนิพพานพูดนิพพานเนี่ยอะไรต่ออะไรพวกนี้นะคะ แต่ไม่มีการเข้าสู่ภาคปฏิบัติว่าโอเค เดี๋ยวเราไปนิพพานกัน อ่ะต้องปฏิบัติอย่างนี้อย่างนี้ซึ่งการปฏิบัติที่จะพา ใครไปนิพพานเนี่ยมันมีอยู่ทางเดียว ที่พระเจ้าวางเอาไว้คือเอาสติมาปักที่ฐาน มันไม่มีทางอื่น คือวิปัสสนาก็คือวิทัศนาใช้ตาใจทัศนา ลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกายนี่คือวิทัศนาวิปัสสนา ตรงนี้คือทางเดียวมหาสติปัฏฐานสูตรเป็นทางสายเอกสายตรงทางลัดด้วยที่จะพาพุทธสาวกไปนิพพานตรงนี้ชัดมากเลย มันไม่มีทางอื่นไม่ใช่ว่าเอารักษาศีลนะโยมเราก็จะถึงนิพพานเออเออไม่ใช่อันนั้นมีความเมตตากรุณานะคะให้ทานเราจะไปถึงนิพพานเออเออไม่ใช่ไม่ใช่ ต่อให้คุณรู้ข้อธรรมอะไรต่ออะไรอ่านพระไตรปิฎกนะคะแล้วไปนิพพานอ่าซึ่งซึ่งหลาย หลายค่ายอ่ะที่เขาบอกจะไปนิพพานได้ยังไงถ้าไม่ศึกษาปริยัติ อาจารย์ไม่ได้ศึกษาปริยัติแต่อาจารย์ก็ยังมีความมั่นใจมากว่านี่คือสภาวะนิพพาน คุณเข้าใจไหมฉะนั้นไม่ใช่ว่าคนที่พูดคำว่านิพพานเขาจะรู้สภาวะนิพพานไม่ใช่ ไม่ใช่ แล้วไม่ใช่ว่า นะคะใส่เสื้อเหลืองเนี่ยเขาถึงมีคำว่าอะไรอะ อะไรนะ อะไรอะไรลูกชาวบ้านนะที่เขาผูก สมมุติสงฆ์ใช่ไหมมีสมมุติสงฆ์กับอริยสงฆ์สมมุติสงฆ์เนี่ยคือเอาเครื่องแบบพระนะคะของพระเจ้ามานะคะมาใส่นั่นเป็นสมมุติสงฆ์แต่ข้างในยังคงเป็นลูกชาวบ้าน แค่เอาเครื่องแบบมาใส่ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็น พระก็เราเรียกพระแต่ที่จริงเป็นข้างในยังเป็นลูกชาวบ้านน่ะ ในขณะที่อริยสงฆ์ ไม่จำเป็นจะต้องใส่เครื่องแบบ ไม่จำเป็นต้องใส่เครื่องแบบ แต่สามารถเข้าถึงสภาวะนิพพานได้ เนี่ยตรงนี้ที่จริงมันก็พระเจ้าก็พูดเนี่ยชัดเจน แต่ตรงนี้นี่แหละ เพราะว่าคนไทยเรานะคะ อยู่ในกรอบของประเพณี นะคะ เนี่ยอย่างนี้เนี่ยมาตั้งนมตั้งนาน ต้องนมนานเนี่ยมากเลยนะคะ แล้วเราก็ยึดติดเนี่ยอยู่ในพระไตรปิฎกอะไรแต่อะไรพวกนี้เนี่ย ตัวอย่างอันนี้นะคะ มีช่วงหนึ่งหลายเดือนมาแล้วอะที่อาจารย์นะคะเขียนเนี่ยออกมาว่า ใครที่ เอ่อ บอกว่ารู้จักคำว่าสามารถติ๊กให้กับตัวเองได้ว่านี่คือนิพพานนะคะ อาจารย์ก็เขียนออกมาว่ามันมี ยี่สิบ ข้อ ติ๊กให้กับตัวเองได้ คนนั้นจะมีคุณสมบัติอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ซึ่งมันเด็ดขาดน่ะนะคะ จะช่วยให้คุณเนี่ยนะคะ รู้ว่า รู้ว่าตัวเองสภาวะอะไรของตัวเองเป็นยังไง ติ๊กติ๊กติ๊กอะไรต่ออะไร ฉะนั้นไม่ต้องไปถามครูบาอาจารย์ ไม่ต้องไปอ่านหนังสือ แค่ถามตัวเองดูสภาวะตัวเอง แล้วก็ติ๊กให้กับตัวเอง ติ๊ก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  โอเค ใช่ใช่ใช่อะไรอย่างเงี้ย คือถามตัวเองเอาความรู้จากข้างในเนี่ยออกมานะคะ ไม่ต้องไป เพราะว่าไม่มีใครในโลกนี้ที่จะติ๊กให้คุณได้ นอกจากตัวคุณเองเท่านั้น ที่จะติ๊กให้ตัวเองได้ว่า ตัวเองเห็นความว่างเห็นนิพพานไหม โอเคนะ ฉะนั้นซึ่งอาจารย์คิดว่าอธิบายไว้ชัดเจนมากแล้ว ทีมงานคนหนึ่งปุ้ม ก็เอาอันนี้เนี่ยนะคะ ไปให้กับครูบาอาจารย์ ของเขา ของครูบาอาจารย์ที่เขารู้จักอะนะคะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยอาจารย์สุภวรรณเนี่ยนะคะ ให้ติ๊กอะไรอย่างนี้ ท่านก็อ่านแล้ว แล้วก็บอกว่า เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันเป็นอย่างนี้เนี่ยไม่ได้ เพราะว่าพระไตรปิฎกบทนี้บทนี้พูดอย่างนี้ คุณเห็นไหม คุณเห็นจุดที่อาจารย์พยายามพูดไหม คือพระองค์นี้เนี่ยบอกว่าสิ่งที่อาจารย์พูดมันไม่ใช่ แต่ตัวเองไม่สามารถบอกได้ว่าอะไรคือใช่ ตัวเอง ต้องไปอ้างพระไตรปิฎกบทนั้นบทนี้ ซึ่ง ตัวพระไม่สามารถเข้าใจได้เลยที่อาจารย์บอกว่า ถ้าคุณเห็นสภาวะนิพพานคุณไม่ต้องหาใครอีกแล้วในโลกนี้ ไม่ต้องเข้าหา พระไตรปิฎกไม่ต้องหาใครเลย คุณต้องบอกกับตัวเองว่าฉันติ๊กให้กับตัวเองได้ ใช่ เพราะฉันเห็นอยู่กับเนี่ยข้างในของตัวเอง แต่ตรงนี้นะพระยังเข้าใจไม่ได้เลย คือมาบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ เพราะพระไตรปิฎกบทนั้นบทนี้พูดอย่างนี้ จบ ไม่ต้องพูดต่อเลย ไม่ต้องพูดต่อเลย ตัวพระเองก็ยังมองไม่เห็น ถึงความ บกพร่องของตัวเอง เพราะว่าด้วยความที่นะคะถูกนั่นน่ะมันนานมากเลย มันยึดติดมากเลยว่า จะต้องเอาพระไตรปิฎกเป็นที่พึ่งเท่านั้น ถ้าพระไตรปิฎกพุทธวจนะพูดอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้ แต่พุทธวจนะโอ้โหพระไตรปิฎกคุณ มัน ถ่ายทอดกันเนี่ยแปลบางทีนะแปลออกจากอะไรบาลีเป็นอะไรเป็นภาษานู้นภาษานี้แล้วก็แปลกลับแปลกลับไปกลับมากว่าจะมาถึงคุณแล้วมันไม่มีทางหรอกที่ ในช่วงของการแปลเนี่ยช่วงของการแปลก็มีใครอ่ะท่านพุทธโฆษาจารย์ที่เราเรียกว่าอะไรนะคะ อะไรนะที่ส่วนที่เพิ่มอ่ะพระพุทธโฆษาจารย์ อรรถกถา อรรถกถาเนี่ย พระไตรปิฎกนะคะถ้าไม่มีอรรถกถาเนี่ยเราจะอ่านไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้เรื่องเลย แต่เป็นเพราะมีพุทธโฆษาจารย์อรรถกถาจารย์เนี่ยนะคะมาแปล จากภาษาของผู้เจ้าเนี่ยให้เป็นภาษาของ ของอรรถกถา แล้วอรรถกถาเนี่ยยังแปลออกมาอีกเป็นอะไรนะคะเขาเรียกอะไรฎีกาใช่ไหมเนี่ยออกมาเนี่ยจนแล้วกว่าจะมาถึงพวกเรา นะคะโอ้โหคุณตั้งกี่ทอดแต่ในขณะที่มีการแปลอาจารย์นะคะ ต้องบอกว่าล้านเปอร์เซ็นต์เลยที่จะต้องใส่ของตัวเองเข้าไปเพราะนี่คือ nature ของมนุษย์ nature ของมนุษย์มันไม่มีทางแปลแบบตัวต่อตัวโดยที่ ตัวเองนะคะไม่เอาเจอรี่ของตัวเองเข้าไปตีความ ฉะนั้น ถ้าคุณพระไตรปิฎกนะคะ คุณเชื่อได้เป็น guideline เท่านั้นเองเป็น guideline แต่ว่าเอามาเป็น เอามาเป็นอะไรเนี่ยคัมภีร์ว่าต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นโอ้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้แน่นอนเลย แต่สิ่งที่แม่นกว่า อย่างหลวงพ่อเทียน ครูบาอาจารย์ที่เรารู้ว่าเป็นพระอริยะทั้งหลายทางอีสานนะคะ ส่วนมากการศึกษาสูงไหมคะ ไม่สูงเลยเป็นชาวบ้านนะคะธรรมดา เนี่ยหลวงพ่อเทียนเนี่ยก็ปสี่มุตรงท่านเนี่ยปสี่ไม่จบเลยอ่ะ ไม่ได้อ่านหนังสือธรรมะหลวงพ่อเทียนนะคะอาจารย์เนี่ยพบท่านตั้งแต่ท่านลงมาจากเมืองเลยใหม่ๆพูดภาษากลางไม่ได้ว่าแต่อีสาน นะคะอ่านหนังสือก็ไม่ได้พวกนักศึกษาพวกเนี่ยพวกเราสอนท่านนะแต่เพราะท่านเข้าถึงสภาวะท่านเรียนได้เร็วมากไว นะคะนะท่านมาหัดเขียนหัดอ่านอะไรต่ออะไรพวกนี้แต่ท่าน นะคะสามารถที่จะบอกทางได้ ว่านิพพานไปอย่างนี้เนี่ยโดยการทำอย่างนี้นะถ้าอยู่กับอย่างนี้อะไรต่ออะไรท่านบอกทางได้ ฉะนั้นตรงนี้นะคะโอ้โหมันอธิบายไว้เยอะมากแล้วว่าการที่จะเอาพระไตรปิฎกเป็นไม้บรรทัดเส้นตรงเส้นเดียวไม่ได้ เพราะพระอริยเจ้าทั้งหลายที่ในระดับที่เราเคารพบูชาเนี่ย ไม่ได้อ่านกันนะพระไตรปิฎก ไปฟังหลวงพ่อเทียนพูดอย่างมากที่สุดท่านจะเทศประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีอย่างมากเลยนะ อ่ะไปทำไปนั่งเคลื่อนมือสร้างจังหวะเดินจงกรมหมดทั้งนั้นเลย เน้นในเรื่องของการภาคภาคปฏิบัติ ฉะนั้นคุณอย่าไปเหมา ตรงนี้นะคะ เรื่องความเชื่อตรงนี้นะคะ มันกระจายไปทางตะวันตกกับฝรั่งเนี่ยด้วย ที่ทำให้เข้าใจว่าคนที่จะรู้พุทธศาสนาคือคนที่ใส่ชุดเหลือง นี่คือสาเหตุที่จริงนะเดือนหน้านี้นะคะ อาจารย์เนี่ยควรที่จะมีรอบฝรั่ง แต่คุณเชื่อไหมอาจารย์ก็โฆษณาอุตส่าห์จ้างคุณนิกนะคะ มาทำประชาสัมพันธ์ไอ้ Google Search อะไร Engine พวกนี้นะคะ จ้างเขาเดือนละหมื่นด้วย จ้าง ไม่มีใครสมัครเลย แม้แต่คนเดียว เงียบกริบ เงียบกริบ แต่ส่วนมากไปที่ที่เขาดังแล้วอะวัดรำเปิงใช่ไหมวัดรำเปิงสวนโมกพวกวัดนานาชาติทั้งหลายที่เนี่ยเนี่ยไปตามพวกนั้นหมด จะมาเนี่ยอย่างนี้เนี่ยคนมันไม่มีเครดิตไง เพราะว่ายิ่งฝรั่งเนี่ยก็ต้องเครดิต เครดิตเนี่ยก็คือต้องวัดต้องพระต้องอะไรแต่อะไร ที่เขาสร้างเครดิตไว้นานแล้วอะอย่างสวนโมกสร้างอาจารย์เคยไปก็หลายปีมาแล้วนะคะ เอ๊ะมีใครรู้ไหมคะว่าท่านโพท่านคงมรณภาพไปนานแล้วใช่ไหมท่านโพที่สวนโมกใครรู้จักไหมสวนโมก
ยังไม่มรณะเนี่ย
เฮ้ยยังอยู่เหรอ
หนูเคยเห็นคลิปนะ
ท่านโพที่อยู่สมุยอ่ะ
ค่ะ
ยังอยู่เหรอคะโอ้อาจารย์ไม่ได้ติดตามข่าวเลยโอ้ยเพราะท่านก็นะโหแสดงว่าอายุต้องเก้าสิบกว่า ต้องเก้าสิบกว่าเพราะอาจารย์เนี่ยเคยไปสมุยแล้วไปวัดที่แหลมสอแหลมสอแล้วก็เคยกลับไปอีกครั้งหนึ่งยังมีรูปนะคะ มีคนพูดถึงเนี่ยท่านรูปอะไรของท่านเนี่ยยังอยู่นะแหลมสอเนี่ยฉะนั้นฉะนั้นอาจารย์ก็ไม่สามารถที่จะทำได้ที่จะให้ฝรั่งเนี่ยมาที่สถาบันพาตัวใจกลับบ้าน แต่เหตุผลอีกอันหนึ่งที่เข้ามาในหัวนะคะ บอกอาจารย์ว่าตรงนี้เกิดขึ้นเพื่อคุณ เพื่อคุณเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ against ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่ามาแกล้งหรืออะไรเพื่อคุณ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราเต็งต้องการให้อาจารย์เนี่ยโฟกัสกับคนไทย เพราะจริงๆแค่งานให้กับคนไทยเราเนี่ยอาจารย์ก็ทำไม่ทันแล้วทำไม่ทันแล้ว ใช่ไหมนะคะ แต่ก็สองวันนี้ที่ผ่านมานะคะ ก็ยังมีความคิดเนี่ยเข้ามาว่าอีกจุดหนึ่ง คือตอนนี้นะคะอาจารย์เนี่ยนะคะการพูดเนี่ยนะคะเริ่มออกมาเนี่ยทางด้านในการเนี่ยสร้างสันติภาพให้กับสังคมนะคะ สังคมส่วนรวมสันติภาพให้กับโลก ตอนนี้เนี่ยมันเป็นการเนี่ยพูดบ่อยขึ้น เพราะว่าเป้าหมายของเราคือการสร้างเขาถึงเขาถึงเอาเนี่ยนะคะไอ้ป้ายอันนี้เนี่ยถ้าใครไปสถาบันพาตัวใจกลับบ้านนะคะ เป็นที่เดียวในโลกนี้ที่มีป้ายของสูตรสันติภาพโลก สันติภาพโลกนะคุณไปยุวที่ยุวพุทธเขาก็มีสันติภาพโลกแต่ไม่มีสูตรนะ นะแกงส้มมีคนพูดแกงส้มอร่อยอย่างงู้นอย่างนี้แต่ถ้าไม่มีสูตรคุณทำแกงส้มได้ไหม ไม่ได้ ฉันได้ฉันนั้นสันติภาพก็พูดไปสิโลกอะแต่ถ้าไม่มีสูตรในการสร้างสันติภาพโลกคุณก็ทำไม่ได้ แต่อาจารย์มีสูตรในการสร้างสันติภาพโลกให้แล้วก็เขียนไว้ซึ่งตอนนั้นนะคะพอได้มาแล้วนะคะอาจารย์เนี่ยกลบไปหลายปีเลยลืมไปเลย ลืมไปเลยจนกระทั่งคุณเมตตานี่แหละ อมรินทร์เนี่ยนะคะเป็นคนที่รื้อฟื้นขึ้นมาให้อาจารย์ว่าที่อาจารย์พูดเรื่องสันติภาพโลกสูตรสันติภาพโลกอุ้ย อาจารย์บอกตายจริงอาจารย์ลืมไปเลยนะว่าตัวเองพูดเรื่องสูตรสันติภาพโลกเพราะตอนนั้นนะพอพูดเสร็จเขียนหนังสืออะไรออกมาเสร็จแล้วอาจารย์เขินมากเลยโอ้ยหน้าตาอย่างนี้เหรอจะไปพูดเรื่องสันติภาพโลกสูตรสันติภาพโลกไม่ใช่เราไม่ใช่เราแล้วอาจารย์ลืมใช่ไหมนะคะเอกใช่ไหมเราลืมไปหลายปีเลยช่วงนั้นนะคะแหมมีการทำกระเป๋าสูตรสันติภาพโลกเสื้อก็มีสูตรสันติภาพโลก แล้วเราก็ ไปอีกหลายปีไม่ได้พูดเกริ่นลืมด้วยซ้ำ แล้วค่อยขุดขึ้นมาในปีหลังๆนี่เอง ในกี่ปีหลังนี่เองก็หมายความว่า อาจารย์เนี่ยถึงรู้อะอย่างลวดสภาลวดสมาธิก่อนอวิชชาพวกนี้เนี่ยข้างบนหรือ higher self ของเราอะเขาจะดูเราว่าโอเคถึงจุดที่ยูพร้อมแล้ว ถ้ายูพร้อมที่จะทำ โอเคเขาก็จะช่วยไง เขาก็จะช่วยข้อมูลที่อาจารย์นะคะได้มานะคะผ่านลูกเรียนผ่านอะไรแต่อะไรที่สัมผัสเนี่ยนะคะในช่วงนั่งสมาธินะคะ หลายคนก็อาจจะคิดว่ามโนเนี่ยไปเองหรือเปล่าแต่ว่าข้อมูลที่ได้มาที่เรารับเข้ามาในนี้นะคะที่เรามีประสบการณ์มากขึ้นเนี่ยมักจะพูดอย่างนี้ว่า เหมือนกับว่าแม่ลุยไป ทุกสิ่งที่แม่ทำนะคะ ข้างบนเขากำลังช่วยเต็มที่ เพราะข้างบนเขาไม่สามารถลงมาในลักษณะของพลังงานมาช่วยพวกคุณก็จะคิดว่าโอ้ผีผีโอ้ผีอะไรแต่อะไรพวกนี้มันไม่ได้มันจะต้องยังไงก็ต้องผ่านมนุษย์เนี่ย ยังไงก็ต้องผ่านมนุษย์ที่มีรูปขันธ์ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยข้อมูลที่เข้ามานะคะก็บอกว่า ลุยไปลุยไปข้างบนเขาช่วยเราเต็มที่ฉะนั้นอาจารย์ก็ยังมีความรู้สึกว่า เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งละที่เราจะกระจายเนี่ยออกไปจึงทำให้เรื่องนวดสมาธินะคะแล้วก็เริ่มกระจายอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือร้านทำสมาธิอาจารย์ถึงพูดออกมา เราไม่ใช่เป็นประเภทที่จะมานั่งพูดว่าเออเดี๋ยวจะเขียนจดหมายให้ในหลวงไม่ใช่อาจารย์ไม่ใช่อย่างนั้น แต่เขาพูดออกมา ฉะนั้นการพูดออกมาอย่างนี้เนี่ยมันจะต้องมีอะไร นะคะ แล้วที่เข้ามาเนี่ยจะต้องยังยังคิดว่าอยากจะให้สันติสุขนะคะมาทำไอ้คลิปเอ่อโปรโมชั่นเหมือนกันนวดสมาธิ คลิปนั้นเขาทำได้ดีมากเลยนะ สันติสุขนะแต่เข้าให้เข้ามาทำเนี่ยคลิปโปรโมชั่นของร้านทำสมาธิเนี่ยมาอีกแล้ว ฉะนั้นทุกอย่างที่อาจารย์ทำนะคะ คุณจะต้องรู้ว่า อาจารย์เหมือน เป็นโพยงานอะ ไม่อย่างนั้นอาจารย์จะคิดไม่ออก แต่ถ้าอะไรนะคะที่มันคิดเนี่ยออกมา พูดออกมาเนี่ย แสดงว่า อย่างวันนั้นนะคะที่ยุวพุทธ ที่ยุวพุทธเนี่ยนะคะอาจารย์ไม่ได้ตั้งใจเลยที่จะเอาทีมหมอนวดเนี่ยสมาธิไปที่ยุวพุทธนะคะแต่เอาไปที่โรงแรมเอเชีย แต่ก็คิดว่ายุวพุทธมันไม่ใช่ที่ของเราอะนะคะเราฉะนั้นอย่าไปยุ่งกับเขาอะก็ไปสอนแล้วก็กลับ แต่ในขณะที่กำลังแต่งตัว นะคะ น้องก็เข้ามาน้องที่เป็นหมอนวดนะคะก็เข้ามา แล้วข้างในหัวนะคะ พูดออกมาโดยที่ ไม่ได้คิดอะไรมากเลย น้องไปเตรียมพวกเครื่องมือนวด เดี๋ยวเราจะไปนวดที่ที่ยุวพุทธพอพูดเสร็จอาจารย์เฮ้ย ก็เราบอกกับตัวเองแล้วไงว่า อย่าไปยุ่งกับเขาไม่ใช่ที่ของเรา แต่เราพูดออกมาก่อนโดยที่ไม่ได้คิดอะไรเลย เหมือนกับการไปเชิญคุณคริสเนี่ยมาเมืองไทย ไม่ได้ปรึกษาทีมงานเลย แล้วก็ไปเชิญเขามา แล้วบอกว่าเธอออกค่าตั๋วเครื่องบินเองนะ แล้วพอพอเชิญเขาเสร็จเนี่ยอาจารย์ guilty มากเลยว่า เฮ้ย ไปเชิญฝรั่งมาอย่างนี้ เราต้องปรึกษาทีมงานก่อน แต่ก็หลุดออกไปก่อน เนี่ยวันนั้นเนี่ย เป็นอย่างนี้เลยอะโดยที่ไม่ได้คิดอะไรน้องไปเตรียมพวกเครื่องมือนวดเอาพวกผ้าเอาเก้าอี้อะไรไป น้องก็ไปเตรียม แล้วเราก็แต่งตัวไปก็มานั่งคิด เอ้ย อ่ะโอเคทำก็ทำแต่ปรากฏว่าโอเค ไปนวดที่ยุวพุทธ นะคะ แล้วอาจารย์ก็โอ้โหประโคมประชาสัมพันธ์นะคะ เรื่องนวดสมาธิ นะคะ กลับ วันรุ่งขึ้นหรือยังไงอ่ะ มีคนโทรเข้ามาจองอ่ะ โรงแรมเมอร์เคียว ขอทีมนวดสมาธิไปนวดให้กับพนักงานเขาสามสิบคน ทันทีอย่างนั้นเลย สามสิบคนอ่ะ ซึ่งหมอนวดเรายังมีไม่พอเลย เห็นไหมมันมันเดินหน้าเนี่ยเร็วมากเลย จากการเนี่ยจึ๊กเดียวแค่นั้นเองอ่ะ คือถ้าวันนั้นแล้ววันนั้นเนี่ยก็คือเอา วันแรกก็แค่น้องคนเดียวที่ไปนวด ฝ่าเท้าสมาธิอาจารย์ก็เลยบอกว่าโอเค คนที่มาเนี่ยนะคะ คุณก็จะได้รับบริการนวดสมาธินะคะสิบนาทีเพราะเรามีหมอนวดคนเดียววันแรกนะคะสิบนาทีโอ้โหปรากฏว่านั่งเรียงคิว นั่งเรียงคิวกันเลย นะคะ ที่จะรับบริการนวดสมาธิฟรีด้วยไง ฟรีด้วย แล้ววันที่สองถึงเอาไนท์กับน้องสองคนไป โอ้โห นั่งเรียงคิวกันเลยเนาะ ใช่ไหม ต้องการที่จะรับบริการนวดสมาธิ เนี่ย พอแค่นั้นเนี่ยออกไปเนี่ย บางคนเนี่ยเขาก็รู้จักคนที่เป็นเจ้าของบริษัทเลย ก็ส่งข้อมูลกันกลิ้งกลางเดี๋ยวซึ่งเดี๋ยวนี้มันง่ายไงนะคะ กลิ้งมาเลยเนี่ย ขอทีมนวดไป สามสิบ คน คือถ้าอย่างนี้เนี่ย เนี่ยมันจะเริ่มออกไปละ ซึ่งตรงนี้อาจารย์เชื่อเหลือเกินว่า เป็นงานที่เราเต็งทำ แล้วถ้าเราเต็งบอกว่า ให้เขียนจดหมายถึงพระเจ้าอยู่หัว ไม่ใช่อาจารย์พูด อาจารย์ไม่ใช่เป็นประเภท อย่างนั้นไม่ใช่ ไม่ใช่เลย ฉะนั้นตรงนี้เนี่ย คือข้างในคนอาจจะคิดว่าเรามโนเราอะไรแต่อะไรไปเอง แต่ทุกอย่างที่พูดที่จับเนี่ย นะ จากที่นวดสมาธิคุณเชื่อไหมตอนแรกนะคะ ทีมงานไม่รู้เรื่องเลย ใช่ไหม กว่าที่จะทำให้ทีมงานเข้าใจ โอ้โห อาจารย์พูดแล้วพูดอีก คือเขานึกภาพไม่ออก อะไรนะนวดสมาธิ ตั้งนานแต่ตอนนี้ก็เป็นรูปธรรมเนี่ยมากขึ้น ตอนนี้ก็ต้องเอาร้านทำสมาธิ ร้านทำสมาธิ <laughs> เหนื่อยชิบเป่งเลย ตอนนี้เหนื่อยนะ เหนื่อย คือจะจะให้อาจารย์พูดอาจารย์พูดไปได้เรื่อยๆแหละ นะคะ ค่ะ มันหมดเวลาแล้วหนู สี่โมงแล้ว อาจารย์อยากเข้านอนแล้วนะเนี่ย อาจารย์เดี๋ยวกลับถึงไดมอนด์คลิฟเนี่ยนะคะ กินแล้วอาจารย์จะเข้านอนหกโมงครึ่ง หกโมงครึ่ง นะคะ ขอพักขอพัก ไม่ไหวละ